ดื่มกาแฟลดความเสี่ยงจากโรคเบาหวานชนิดที่สอง จากการศึกษาของภาคการเกษตรและเคมีอาหารของสหรัฐอเมริกา เผยว่า คนที่ดื่มกาแฟดำเป็นประจำ จะมีโอกาสลดความเสี่ยงจากโรคเบาหวานชนิดที่สองประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากคาเฟอีนมีคุณสมบัติช่วยยับยั้งสารโปรตีนเป็นพิษ และโพลีเปปไทด์ตัวการก่อให้เกิดโปรตีนผิดปกติ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานชนิดที่สอง การดื่มกาแฟมีความสัมพันธ์กับการลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน การดื่มกาแฟหนึ่งแก้วต่อวัน ช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคเบาหวานได้ หกเปอร์เซ็นต์ และมีส่วนช่วยในการลดภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวาน จากความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระ และลดการอักเสบ แม้ว่าการบริโภคคาเฟอีนจะช่วยเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้ในระยะสั้น แต่การศึกษาในระยะยาวแสดงให้เห็นว่า ผู้ที่ดื่มกาแฟเป็นประจำมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานประเภทสองน้อยกว่าเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ดื่ม โพลีฟีนอล และแร่ธาตุ เช่น แมกนีเซียม ในกาแฟอาจปรับปรุงประสิทธิภาพของอินซูลิน และการเผาผลาญกลูโคสในร่างกาย ในการวิเคราะห์ผู้ป่วยโรคเบาหวานประเภทสองจำนวน สี่หมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้า คน ที่ติดตามมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปี พบว่า หากลองดื่มกาแฟเพิ่มขึ้นจะทำให้ความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานลดลง เมื่อเทียบกับการไม่ดื่มกาแฟ คิดเป็นสัดส่วนความเสี่ยงลดลงอยู่ระหว่าง แปดเปอร์เซ็นต์ หากดื่มหนึ่งแก้วต่อวัน และ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับ หก แก้วต่อวัน สารสกัดคาเฟอีนที่มีอยู่ในกาแฟเป็นสิ่งที่หลายๆคนคุ้นเคย และมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากมาย ดังที่มีงานวิจัยต่างๆได้กล่าวไว้ การชงกาแฟดำสักแก้ว และให้ได้คุณประโยชน์สูงสุดกว่าที่กล่าวข้างต้น ถ้ามีส่วนผสมของสมุนไพรและสารสกัด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายที่ปราศจากน้ำตาล ครีมเทียมหรือนม ที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ ซึ่งในปัจจุบันนี้มีคนจำนวนไม่น้อย ที่หันมาใส่ใจในการดื่มกาแฟดำผสมสมุนไพรและสารสกัด ที่ช่วยดูแลสุขภาพในด้านต่างๆ กาแฟแกรนด์คัดสรรสมุนไพรและสารสกัดเกรดพรีเมียม รวม สี่สิบห้า ชนิด ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าแท้ คุณภาพเกรด เอ ผสมผสานเข้ากับสมุนไพรและสารสกัดที่จำเป็นต่อร่างกาย ผสมผสานได้อย่างลงตัว ทำให้ได้รสชาติอร่อย หอม ดื่มง่าย กลมกล่อม มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งภายในและภายนอก เมื่อดื่มอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายๆท่านติดใจตั้งแต่แก้วแรกที่ได้ลิ้มลอง สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดื่มกาแฟได้กับคนที่ส่งลิงก์นี้ให้กับคุณ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมถึงคุณประโยชน์ของกาแฟในด้านอื่นได้ที่เบอร์โทรศัพท์และลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้เมื่อดูใน YouTube ขอให้มีสุขภาพดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง